รีวิวลิป MEILINDA Dewy Tint in Gloss ถูกมาก แต่โคตรสวย ประทับมากค่ะ ประทับมากๆ สวัสดีค่ะทุกคน มาดามเม้าท์วันนี้มาในลุคแบบว่านางพญาผมขาวนิดนึงนะคะ ทุกคนคะแบบเบื่อลุคอยากจะเปลี่ยนบ้างเลยเนี่ยก็เลยแบบอ่ะหยิบวิกในกลุ่มมาใส่สักหนึ่งมันมีเยอะบางให้มันมาได้เล่นแสงมาเจอกล้องเจอกล้องบ้างอะไรประมาณนี้นะจ๊ะวันนี้เจ๊ได้กล่องพัสดุใหม่จาก MEILINDA เป็นลิปที่เขาเรียกว่าลิป Dewy Tint in Gloss Dewy Tint ก็คือมันฉ่ำมันมีความ dewy ใช่ปะแล้วก็เป็น tint แล้วก็อยู่ในรูปแบบของ gloss ประมาณนั้นแหละค่ะทุกคนเจ๊ก็ยังไม่ได้ลองเลยนะนี่ก็คือการลองไปด้วยกันเลยแต่ละสีนะคะเขาออกมารุ่นนี้สิบสีด้วยกันนะทุกคนคำเคลมของเขามีมาน้อยมากแต่ชัดเจนสุดก็คือลิป tint ที่มากกว่าความฉ่ำคือความติดทนเคลมมาแบบอืมฉันฉ่ำด้วยแล้วฉันติดทนด้วยเอาสิลิปที่มันมีความฉ่ำๆอ่ะในความรู้สึกเจ๊เจ๊ก็จะมองว่าเฮ้ยสีมันสวยแหละแล้วก็มันทำให้ปากไม่มีร่องจริงแหละแต่ว่ามันอาจจะแบบอยู่ไม่ทนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะนี่แต่ว่าเขาเคลมมาเลยว่าติดทนฉะนั้นหัวข้อนี้ต้องมานะคะในการทดสอบความติดทนนะจ๊ะแต่ก่อนที่จะไปดูเรื่องความติดทนนั้นเดี๋ยวเรามาดู packaging แล้วก็เนื้อของเขาดีกว่าค่ะ อ่ะมาดูกันนะจ๊ะแท่งของเขา packaging ของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แท่งเขาก็จะเป็นใสๆเห็นสีของลิปสติกข้างในเลยนะหัว applicator ก็จะเป็นทรงสามเหลี่ยมสี่สิบห้าองศาแบบนี้เฉียงสี่สิบห้าองศาแบบนี้เดาว่าเพื่อที่จะทำให้แบบทาง่ายเข้าซอกปากง่ายนะทุกคนเดี๋ยวมาลองปาดดูซิว่าสีเป็นอย่างไรนะจ๊ะอืมทุกคนสีก็จะแบบฉ่ำๆ pigment ไม่ได้แน่นตึบนะทุกคนแต่ว่าตัวเนื้อลิปอะมันจะเป็นเนื้อแบบฉ่ำๆวาวๆอะแล้วก็สีอะ pigment ไม่ได้แน่นขนาดที่จะกลบปากคล้ำได้นะเจ๊ว่าสีมันดูเบามากเลยแต่เขาบอกว่ามันติดทนด้วยเดี๋ยวจะลองปาดออกนะจ๊ะว่ามันติดทนยังไงวะมันดูเหมือนไม่ทนเลยนะสามสองหนึ่งซึบ อ๋อ อันนี้คือสิ่งที่เหลืออยู่เห็นปะนี่คือการแบบปาดออกแรงๆเลยนะเขาชื่อว่า Dewy Tint in Gloss นั่นหมายความว่าตัวนี้น่าจะมีลักษณะเหมือนลิป tint ด้วย tint ก็คือมันเป็นลักษณะของลิปอะที่เม็ดสีมันฝังลงไปในผิวหนังของเราด้วยอะนะแต่เนื้อมันเป็น gloss ที่ให้ความ dewy เออประมาณนี้แล้วทีนี้เอาเอาไม่ออกเลยนะจ๊ะ <laughs> เนี่ยมันก็จะฝังอยู่ในเนื้อเลยนะเดี๋ยวเจ๊จะพาไปดูแต่ละสีกันนะว่าแต่ละสีที่เขาให้มาเนี่ยมันจะแบบจึ้งแค่ไหนนะคะไปดูสีแรกกันเลยจ้ะ เฮ้ยสีนี้แบบจะผ่านก็ผ่านไม่ได้อะคือแบบจะลบแล้วแบบ <laughs> คุณมาสวยชอบสีนี้ สวยแบบร้ายๆมันชื่อ Fizzy Orange แต่เจ๊คิดว่าแบบมันออกไปทางโทนแดงมากกว่าแต่สวยสวยมากนี่ ชอบไปสีต่อไปต่อ คุณศูนย์เจ็ด Berry Jam สวยอีกแล้วสีแบบแดงเบอร์รี่อันเนี้ยอุ้ยโดนแล้วต้องมีคนโดนสักสองสีแล้วตอนเนี้ยเจ๊ว่าไปดูเบอร์แปดกันต่อ คุณดิฉันว่าดิฉันจะไม่แบบปักใจรักใครแล้วแต่แบบเฮ้ยศูนย์แปด Jolly Cherry มันก็รสว่ะดูดิ ดิฉันชอบสีลิปร้ายๆทั้งนั้นเลยนะไม่มีแบ๊วเลยนะMEILINDA คอนี้มันแรงจริงๆคุณ คุณพูดเลยว่ามัน ประทับมากค่ะประทับมากๆโอ้โหสีมันสวยมากจริงๆทุกคนโอ้โหตอนนี้ที่อยู่ในมืออะอะไรที่เจ๊ชอบใช่ปะเจ๊ก็จะแยกออกมาแล้วดูในมือนี้หกสีแล้วอะจะหมดคอลเลกชันของเขาแล้วป่ะสีที่เจ๊ชอบนะคือศูนย์สาม Pink Soda ศูนย์ห้า Fizzy Orange ศูนย์เจ็ด Berry Jam ศูนย์แปด Jolly Cherry ศูนย์เก้า Afternoon Tea แล้วก็ศูนย์สิบ Red Tango คือตัวที่อยู่บนปากเจ๊อะทุกคนสวยสวยมากก็เกือบหมดแล้วแล้วไหมแล้วแม่ <laughs> สรุปคือสีดีมากใครสายปากแดงอะไปเลยปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะคอลเลกชันนี้แบบตายไปเลย สำหรับคำถามนี้ที่ว่ามันติดทนไหมแม่แล้วก็เขาเคลมตัวเองเข้ามาด้วยว่านอกจาก dewy ฉ่ำ glow แล้วก็คือความติดทนเจ๊ก็เลยจะทำ test ให้สองอย่างก็คือตัวตะเกียที่เจ๊ปาดไว้บนแขนเนี้ยเดี๋ยวเจ๊จะเช็ดด้วย Makeup Remover นะคะของ Maybelline ตัวนี้ Makeup Remover ตัวนี้นะกันน้ำแค่ไหนมันก็เช็ดออกเจ๊ก็จะเอามาเช็ดตัว MEILINDA Dewy Tint in Gloss ว่ามันจะต้านทานไหวไหมนะจ๊ะมาช่ำๆไปเลยจ้าฉ่ำชุ่มเต็มสำลีสามแผ่นเลยอ่ะข้างนี้ด้วยอ่ะข้างนี้เอาให้เต็มอะถ้าผ่านอันนี้ไปได้อะคือแบบจึ้งนะพร้อมแล้วมา โอ้โห นี่คือสิ่งที่มันฝังอยู่บนเนื้อของเจนะทุกคน นี่คือสีที่ถูกเช็ดออกมา ดูด้วยตาเปล่าแล้วก็เหมือนเช็ดออกมาหมดแล้ว แต่มันมีฝังอยู่บนผิวด้วยทุกคน อันนี้น่าจะเป็นนิยามคำว่า tint ของเขานะจ๊ะ โอ้โห เลิศ แล้ววันนี้ฉันจะเช็ดยังไงเนี่ย <laughs> แขนลายอย่างนี้อีกกี่วันเนี่ย แล้วในส่วนของการติดทนของสิ่งที่อยู่บนปากลิปสติกที่อยู่บนปากของเจนี้ เจก็ไม่ลืมที่จะทำให้แล้วก็ทดสอบให้นะคะ เพราะว่าเขาเคลมมันแน่นเวอร์ว่าติดทนนะ เจก็เลยลงไปเจียวไข่แล้วก็ใส่กับข้าวมาแล้วหนึ่งกลุ่มนะ <laughs> กินให้ดูกันเลยว่าเฮ้ยมันติดทนนานจริงหรือเปล่านะคะ ขอซับก่อนหนึ่งนี่คือสิ่งที่ติดออกมาโอ้โหคุณเหลือบนปากเยอะอะดูดิกินข้าวมาดูกันว่ากินหมดแล้วเนี่ยมันจะเหลือสักเท่าไหร่นะคะทุกคน มาดูกันว่าสิ่งที่ยังเหลืออยู่บนปากเนี่ยมันเหลืออยู่มากน้อยแค่ไหนสมราคาติดทนที่เขาเคลมมาไหมนะจ๊ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ยังเหลืออยู่มันยังมีความสีๆอยู่บนริมฝีปากก็แหละแต่ว่ามันจะไม่ได้เท่ากันทั้งปากนะตรงข้างในที่แบบกินข้าวแล้วก็กินน้ำโดนซับโดนอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเหลือน้อยกว่าตรงขอบปากตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นสภาพที่ตัวลิป MEILINDA Dewy Tint in Glow นะคะหลังจากที่กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ และนั่นก็เป็นทั้งหมดที่เจ๊ทำ test ให้นะจ๊ะในเรื่องของการติดแมสนะเจว่าติดแน่นอนมันก็จะเหลือประมาณตอนที่เราเช็ดออกจากแขนเห็นปะมันจะมีรอยอยู่อย่างเงี้ยเออมันจะเป็นรอยๆอย่างเงี้ยฝังสีลงไปบนเนื้อนะฉะนั้นแมสเปื้อนแหละแต่ว่าปากมีซีดนะเลือกเอาว่ายอมรับข้อนี้ได้หรือเปล่านะจ๊ะแต่สำหรับเจ๊นะเจ๊โอเคมากอย่างแรกเลยนะจ๊ะในเรื่องของสีสวยมากคืออันนี้แล้วแต่คนนะแต่เจ๊ชอบลิปสีโทนแดงมันทำให้เวลาทาเนี่ยมันทำให้แบบเจ๊รู้สึกว่าเจ๊มั่นใจแล้วเจ๊รู้สึกว่ามันช่วยขับผิวด้วยนะแล้วโทนแดงที่เขาทำมาคือเป็นโทนแดงที่ช่วยขับผิวให้มันดูสวยขึ้นสำหรับเจ๊นะแล้วก็ในเรื่องของเนื้อเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ปากอ่ะมันดูฉ่ำดูอิ่มเต็มแบบนี้จะทาแบบเต็มริมฝีปากหรือทาเป็นแบบเบลอๆก็ได้นะให้มีสีแบบบางๆบนปากก็สวยอีกอะแล้วก็ราคาทุกคนเขาระบุมาที่สองร้อยสิบเก้าบาทแต่ว่าเขามีโปรเหลือเก้าสิบเก้าบาทนะแหล่งซื้อก็ซื้อได้ที่ Shopee Lazada เลยนะคะเจ๊จะใส่ลิงก์ไว้ให้ในแคปชั่นแล้วกันก็ลองไปดูกันว่าสีไหนมันถูกใจนะสำหรับใครที่ดูอยู่ใน YouTube ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้แล้วถ้าเกิดว่าดูอยู่ใน Facebook Fanpage ก็ฝากกด Follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อนจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าวันนี้เจ๊และโซดา โซดาฮะอ๋อว้าวเหรอจ้าเจ๊และโซดาขอลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า บาย โซดากำลังจะมีแฟนแล้วนะรอดูคลิปกันได้ทุกคน